จากกรณีในวันที่23พฤศจิกาปี2 0 2 2ปราชาส้อนอยู่เมืองทาพาบาทแขวงบริคำไซของซอปอปลาวได้ออกมาเหียกห้องให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขปัญหาขีดฝุ่นขาวที่เกิดขึ้นจากการสัญจรไปมาของรถในเส้นทางหลวงแห่งศาสตร์เลขที่13ไต่ที่กำลัง้รับการปรปับปรุงซ่อมแปลงใหม่พอปราชาสนเี่ยาไซยูสองข้างทางและผู้สัญจรไปมากำลัง้รับผลกระทบย่างหนัก เกี่ยวกับปัญหานี้สำนักข่าว RFA รายงานในวันที่พฤศจิกายาปี2 0 2พว่าขีฝุนสีขาวขายขึ้นกันกับหมอกที่เกิดขึ้นจากการปรปับปรุงทางหลวงแหงาตกเหล็ที่13ใไต้ยอยู่ในเขตเมืองทาพบาทแขวงบริคัมไซกำลังสร้างผลกระทบให้กับประ่าสนที่อาศัยอยู่สองข้างทางและผู้สัญจรไปมาอย่างนักหน่วง ปลาซาสวนบางคนต้องดีใหญ่นี้ไปอาศัยอยู่กับญยาิพี่นองบางคนต้องดีใหญ่นี้ไปอาศัยอยู่ไ้อยู่สวนพอบคุณสีขาวจำนวนหลายเหุใไ้ปลาซาส้นที่อาศัยอยู่ในเขตนดังกล่าวหายใจยากบางคนไอเจ็บข้อปลาซาส้นฐานหนึ่งที่อาศัยอยู่บ้านสามคีใสเมืองท่าพบาาแขวงบริคัมใสเก่านิวันที่ซซีพ่พฤศจสกีกาปี 2, 2022สองวา่า มันเป็นคีฟุ่นนะเขาจะมาลงหินค่ะโรยายทางอะมันบุเห็นหอดอีอย่างเลยดิมากันยู่ไรเลยเขยมทา่าแปลว,ว่าทําอีทองจะมีอากาศเลยเป็เจ็บคอมันรวมคีฟุลล่นหลายเลยเนาะเครื่องมันก็มีแต่คีฝุ่นท่าน่ะปัดก็คือเก่าเพราะว่าคีฟุน่น, 8, น,น 9, มันก็เข้ามาเงืนเขาบางคนบุมีบอลยู่เขาก็ยู่ห้นเลยบางคนมีเงิ่อที่น้องก็ย้ายห,หนี่นก็ว่ากิเลงเ็ดให้ถ่านเดือนนึ่ง ระชาส่วนยูบานทาพบาททานหนึ่งเราฟังว่าขีฝุนมีหลายแห้งตัวเองอยูเือนบได้ปัจจุบับนต้องด้ง่ายไปอาศัยอยู่ส่วนพอเสือผาเครื่องของที่ยูเือนเต็มไปด้วยขีฝุนส่วนธุรกิจห่างห่านอยู่สองขางทางก็ขายสินค้าบอด้คือดังแต่ก่อนพอสินค้ามีแต่ฝุ่นทั้งเยาวพาคุ้มไหวก็สวยยังบอด้ ทั้งเมนว่าผู้หพิศาพโครงการจะเอาหนามหดทางกะหดหน่อยเดียวพอถนุนแห่งฝุนกะกรับขึ้นมาคือเกาดังนั้นจึงอยากให้เจ้านาทียเอารถนนามหดทางตลอดเพื่อให้ฟุนเบาบางลง ที Menschen, ่ฟุนเต็มหรือใช้เครื่องโบไร้คุณปั่นไอหมกหน่ะดินขาวๆุน่ะบ้านโบได้เลยที่ฟุนเต็มมายุบส่วนพี่น่ะมูดังจนท่านใจชื้นคุณเข้าโดน้ำโคตรโบได้โดหลายนะโดพอแต่เสียกน้ำดินงืึอน่ะน้ำแห้งหรือกับที่ฟุนไรขึ้นคือเก่าอยากให้เอาน้ำโคตลอดเช้าช่วยแรง ซาโนอยู่บ้านทาพระบาทอีกทานหนึ่งเราให้ฟังว่าโตเองได้ย้ายไปอยู่ส่วนพอทนอยู่งอนบ่ไหวลูกหน่อยก็ได้หรับกระทบไอเป็นวาดขี้ฝนสีขาวเฮ็ดให้ตัวเองยุ่งยากหลายขึ้นยุ่งยากคณะเพราะว่าดูความผู้ใดแล้วนะชาวบ้านดูทา่าเนี่ยจิ้วสวนย่างคนละทาว่วาสิรู้จักหนี่บ่เห็นทางเลยนะเด็กหน่อยถ้ากันเป็นไอเป็นรัดนั่นแหละ เกี่ยวกับปัญหาขี่ฝุ่นสีขาวอยู่ทางหลวงแห่งศาสตร์เลขทีสิบสามไตในเขตเมืองทาพรบาทแข้งบริคัมไสเจ้าหน้าที่โยธาธิการเมืองทาพรบาททานหนึ่งเปิดเผยวา่าปัจจุบันทางการหับหูปัญหาของประสาชสนแล้วแต่กรอยากให้ประสาชสนเข้าใจพอการซ่อมแปลงทางมันก็นต้องมีขี่ฝุ่นประสาชสนได้หาผลกระทบจากการซ่อมแปลงทางมันก็นเป็นเรื่องปกติ แต่ปัจจุบันทางบริษัทที่จะพิสูจนโครงการนี้ก็กําลังแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยการเอาน้ำไปหดทางเพื่อเฮ็ดให้ขี้ฝุ่นลดลงแม่นแหละมันเป็นทุ่นดิบขาวนพทุนหินในะแหล,ละไปรวมทางที่ตามได้นะนี่อะไรนี่การซ่อมแซมมันก็มีผลกระทบนะนี่บุญหน้อยก็หลายมันปกติแนละ้วบริษัทก็กำลังแก้ไขอยู่เดี๋ยวนี้นเอาน้ำไปหดหนะ สำหรับโครงการปรปับปรุงซ่อมแปลงทาาหลวงเห่งศาสตร์เหล็1 3ไตในเขตแขวงบริคำไส่หนังซื้อพิมพ์เวียงจันถ้ำไรยงานในวันที่23พฤศจิกาปี2 0 2 2ว่าการปรปับปรุงซ่อมแปลงทาาหลวงแห่งศาสตร์เขที่1 3ไตในเขตแขวงบริคำไส่ของสพเลาาแม่ได้เริ่มจากรักกิโลเทีย71ไปหหรักกิโลเทีย190รวมระยะทางประมาณ119กิโลเมตรโดยโครงการนี้แม่จะแบ่งออกเป็น2ส,สัญญามีระยะเว หน้าโครงการสิปี โดยสัญญาที่1มีระยะทางร่วม40กิโลเมตรเริ่มจากรักกิโลเทีย7 1ไปหาลักกิโลทีย่111มีบริษัทท่านรองของเวียดนามการบ,บริษัทสุภาพพนของเราหาพิสอบโครงการมีมูลค่าโครงการร่วม17ล้านหาแสนาหมื่นกว่าดอลลาร์สหรัฐตามสัญญาโครงการจะมีระยะเวลาดำเนินการ10ปีเซงแบ่งออกเป็น2ระยะคือระยะที ang, ่1ระยะการปรับปรุงเส้นทางแมนจะใช้เวลา2ปีเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1เมษายนปี2 0 2 1ไปหาวันที่3 1มีนาปี2003และภายหลังปรปับปรุงเส้นทางสําเร็จจะเข้าสู้ระยะที่2เคือการซ่อมแปลงทางโดยในระยะนี้แม้จะใส่เวลา8ปีเสริงมาหอดปัจจุบันสัญญาที่1โครงการมีความคืบหน้าแล้ว2 8 6เรเ ส่วนสัญญาที่2เริ่มจากลักกิโลเมตรที่111ย1ไปหลักกิโลเมตรที่190เมีระยะทางรวม79กิโลเมตรมีบริษัทต่างน้ำของเวียดนามรวมกันกับบริษัทสุภาพรของเล่าหาพิสสอบโครงการ โดยโครงการมีมูลคา่ารวมเ8ร้าน120,000กว่าดอลลาร์สหรัฐเสริจตามสัญญาโครงการจะมีระยะเวลาดำเนินการ10ปีแบ่งออกเป็นสองระยะคือระยะที่1เป็นระยะการปรปับปรุงเส้นทางใส่เวลาในการปรปับปรุง3ปีเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่1สิงหาปี2 0 1ไป5วันที่31กกคปี2024และภายหลังปรปับปรุงเส้นทางสำเร็จก็จะเขา้าสู่ระยะที่อสองคือระยะการซ่อมแปลงทางโดยใน แม่จะใส่เวลาเจ็ดปีเสรงปัจจุบันสัญญาที่2โครงก,การมีความคืบหน้าแล้ว12.67%